สวัสดีจ้าวันนี้ยายดวนหาอยู่หากิน เด้อฝนตกห่ำ ฝนตกไปหาหน่อไม้มา ทำหน่อไม้ขายตลาดเด้อวันนี้ <laughs> ฝนตกทำไมยังขายดีเถอะเนาะวันนี้ เดินตากฝนจะกรอบเหรอ หลายรอบแล้ว จ้าวันนี้ยายดวนหาอยู่หากิน ทำหน่อไม้ขายตลาดจันทร์ ฮะ หน่อไม้สดๆจ้า ว่ะไม่งามคำไอ้นั่นเด้น่ะ กันสาดนั่นเด้ หน่อไม้สดๆจ้าว่ะ รถอยู่ไสอ่ะ ทำก่อนคันทำมินี่ก็ที่ทำมิทันเพื่อฝนมันหยุดไปแต่วัน ขายแต่วันมืดก็ที่ได้เมื่อบ้าน ทันเองไป คำก็เพื่อฝนลงมาก็ไม่ได้ขาย ฝนหำลงมา
หน่อไม้สดๆจ้า
หน่อไม้ สดๆจากป่า ธรรมชาติ ฝนตกหำ วันนี้ตกหมดวันเลยพี่น้องเด้อพายุเขา <laughs> สิบสองจ้ะ
แหมเขาก่อสร้างอุดทางหมดหนู
ไปไหนอ่ะ
แต่ก่อนไม่ใช่อย่างงี้มัน โล่งดิ หาทางเขาลืม
ไปไหนน่ะ
มานี่ฝนตกเนี่ย
โอ้ มาทำเออใบกับ
โอ้สี่สิบกว่าปีแล้วครับ
อ่ะ
สี่สิบกว่าปีเลยนะ
ตั้งคอนไปยาย
ผม ผมสอบไปขี่กันนี่เสียอ่ะ ผมก็ไปต่อแถวเชียงใหม่โน่น
มาแล้วจำบอลไม่ได้นี่
จำไม่ได้แล้วเลย เอ้ามันทางเขาไหน แต่ก่อนมันโล่งแล้ว
นี่แหละมาเขานาพ้นตรงนี่แหละ
รถมาเลยเนาะ
เอารถมาสอบเองกันเนี่ยเอารถมาใหม่
แล้วในโรงเรียนสอนขับรถเขาก็มีด้วย
เขาไปโรงเรียนโรงเรียน
มีหมดนะครับ
โรงเรียนเนี่ยสอนขับรถอยู่มองไง
แต่ว่าใครมีการกองของไปโรงเรียนเลย
ใบขับขี่ก็ดิ บางคนขี่ขี่มันก็มาสอบให้ผม
ไม่แต่ว่าถ้าไปปีใหม่
อ๋อมันแม่นแล้วอันนี้
ไปเลยไปโรงเรียนเลย
มีเล็กน้อยมาสอบใบขับขี่มอไซค์เนาะ หลาน
บ้านอยู่ไหนล่ะพ่อใหญ่ยังว่าหลายปีล่ะ
อยู่จักรลาดนู่นนะครับ
อ๋อ
ครับ
ซาวจ้ะซาวบาท ตัวอ้วนเด้อพี่น้อง
ไม่เรื่องกันแหละ
ตำน้ำพริกกะปิ แล้วก็แจ่ว
วาง
ทำใบขับขี่เออมอเตอร์ไซค์นี่
ครับเล็กน้อย
เล็กหน่อยนะ
ครับมันจะไปเรียนโคราชไง
อ๋อ
เรียนปวชอยู่โคราช มันจะเอารถมอเตอร์ไซค์ไปทำงานมันไม่มีใบขับขี่
อ๋อไป ไป โรงเรียน
ครับ แล้วคิดว่ามันจะทำใบขับขี่รถยนต์มันใช้กันไหนรถยนต์กับขับไม่เป็น
<laughs> รถยนต์มันคนละอย่างเนาะ
คิดว่ามันจะทำใบขับขี่รถยนต์ กำลังจะรับ ตามบอกไปส่งหลานไป ทำใบขับขี่ดู วันนี้คงไม่ได้ทำหรอก
ครับนี้
เขียนใบลองขอไว้ก่อน วันที่สองถึงไหนมาสอบ
ไม่ได้ฟ้องคิวเลย
ไม่ได้สองเนี่ยอยู่ๆก็มาดุมดุมมาเลยไม่เห็นฝ่ายเลยโอ้ไม่ใช่แล้ว
ต้องจองคิวโทรศัพท์มา
แต่ก่อนมันไม่ใช่อย่างนี้ดิ
ครับ
แต่ก่อนมาถึงกับนั่นเลย
เดี๋ยวนี้เขา
ตั้งแต่โควิดนั่นแหละ
นั่นเด้เขาจำกัดดาเขาเอา
จำกัดเอาเฉพาะ
ครับ ลอยขัวขนาดลอย ตอนไล่นั่นก็ รอจนบ่ายสามเนาะ ที่เห็นอยู่น่ะ อันนี้มาเฮ้ยมาอะไรจะได้แล้ว
ได้อยู่แต่ว่าต้องรอ
ครับ เฮ้ยสอบสอบเขียน นั่นอีกชั่วโมงอีก ห้าชั่วโมงสอบไป สอบก็เขียนอีกชั่วโมง
แต่ก่อนใครมากก็มาก่อนก็ได้คิวก่อนเดี๋ยวนี้มันไม่ได้แล้ว
ครับแม่นแม่น
เดี๋ยวนี้ต้องจองคิวมา
มาตามไหลกันนั่นดิคน ทำมาวันอะไรทำมันนั่นเลยแต่ขาเร็ว
จ้ะ แต่ก่อนมันก็ยังก็ดูล่ะแต่ก่อนมันมายะใครมาก่อนก็ได้ไหมล่ะ
ครับแล้วเอารถมาสอบเนี่ย
เขาคง นั่นเด้ ทีนี้เขาคงก็
โอ้ยังโล่งรถพ่วงรถไหลเนาะ วาง ถอยเขาออกไปสบายแหม สอบยังไง แต่ก่อนเข้ารถ
พี่น้องเกิดอุบัติเหตุอยู่กลางสามสี่แยกเด้อพี่น้องเด้อยายดวนจะให้ไปดูเด้อจ้า เกิดอุบัติเหตุรถ ชนกัน พินดากใส่กันคนละทิศละทาง <laughs> มันเฉียวกันแบบไหนชนกันแบบไหน เออหนุ่มกลางสามแยกสี่แยก สี่แยกวัดใจ ไม่รู้มากันแบบไหนน่ะ คนหนึ่งก็ที่เหลียวมาหนึ่งคนหนึ่งที่เหลียวมานี่เลยไปเอาดักใส่กันน่ะ เออพี่น้องเด้อเนาะอุบัติเหตุ ที่จะมีเกิดมันก็เกิดขึ้น คนละทิศละทางไปเลย ไม่รวนหาอยู่หากินจะถ่ายให้พี่น้องชมเด้อ ไข่สุกแล้ว มาค้นส่งเลยจ้า ไม่รู้เฉียวกันแบบไหนพินหนาไปคนละทาง เฉียวชนกัน แบบไม่ได้ตั้งใจ สี่แยกวัดใจ ต้องระมัดระวังเด้อพี่น้องเด้อ การสัญจร เกิดขึ้นที่ไม่ได้ ได้งานแล้ว พี่น้องเด้อ
เรียนนะครับสามสามสี่น่าซื้อนะครับ
<laughs>